It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life.
10 เหตุผลนะคะที่ต้องใช้รุ่น GW33 Pro นะคะ เป็นของทางร้าน wondergg รุ่นนี้นะคะ ข้อดีที่ยกออกมา 10 อย่างเลยนะคะ 1 ตัวเรือนสวยมากค่ะทุกคน อันนี้คือสี rose gold นะคะ ในกล่องเนี่ยเขาจะให้สายแบบนี้มา เดี๋ยวให้ทุกคนลองดูแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นสายสีชมพูอ่อนที่ติดกับตัวเรือนแบบนี้นะคะ แต่ว่าทางเรานะคะไม่ชอบเท่าไหร่ เราก็ชอบแบบสีออกแนว Earth Tone Earth Tone หน่อยนะคะ นี่นะคะเป็นสีโอวัลตินของทางร้านนะคะ นี่คือ 1 ข้อดีนะคะ ตัวเรือนสวย ข้อมือเล็กใส่ได้ ข้อมือใหญ่ใส่ดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่างที่2นะคะ นั่นก็คือมันสามารถสะดวกสบายในการอ่านไลน์อ่านโซเชียลมีเดียนะคะในนี้ได้เลย นี่เลยนะคะ เป็นการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ ของทางแอปพลิเคชันต่างๆ IG นะคะ Facebook นะคะ หรือว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็สามารถแจ้งเตือนข้อความที่ลูกค้าส่งมาทางเพจได้เลย เหตุผลที่ 3 นะคะ ก็คือการเก็บสถิติของการออกกำลังกายนะคะ รุ่นนี้นะคะมีโหมดของการออกกำลังกายที่เยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ ให้ดูก่อนนะคะว่าจะมีโหมดอะไรบ้าง นี่ เยอะกันไหมล่ะคะทุกคน ราคานะคะไม่แพง นี่คือเหตุผลข้อที่ 4 ก็คือสามารถจับต้องได้ในราคาแค่ 1,590 บาทเท่านั้นเองนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อราคาหมื่นอัพนะคะ ให้เรารู้สึกว่า จะซื้อดีไหมนะ คุ้มดีไหมนะ แต่ตัวนี้ตัดสินใจง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็สามารถใส่สาย 20 มิลนะคะ แบบ Active Silicone แบบนี้ได้เลย หรือจะเปลี่ยนเป็นสายพรีเมียมแบบ Elegant ก็ได้ค่ะ เหตุผลข้อที่ 5 นะคะ ก็คือรุ่นนี้นะคะสามารถตรวจวัดสุขภาพร่างกายของเราได้ เช่นในเรื่องของวัดความดันนะคะ วัดการเต้นของหัวใจ หรือออกซิเจนในเลือด รุ่นนี้นะคะก็คือถือว่าตอบโจทย์สุดๆนะคะ เหตุผลที่ 6 นะคะ เวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ย แน่นอนบางครั้งเราอยากจะเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนอะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไม่ถนัดในการต้องไปกดในมือถือ รุ่นนี้นะคะสามารถเป็นตัว control เพลงนะคะ โดยมีฟังก์ชันนี้เลยนะคะ การควบคุมเพลงอยู่นะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์สุดๆนะคะ เพิ่ม volume ปรับ volume ลดลงก็ได้เหมือนกันนะ เป็นในเรื่องของการตั้งรูปขึ้นจอนะคะ รุ่นนี้มี หน้าจอที่ค่อนข้างชัดคล้ายกับ OLED เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้เป็นรูปที่เราชอบมากๆนะคะ เป็นแบรนด์ Marimekko นะคะ แล้วก็แอบเอาของมาตั้งในนาฬิกานะคะ น่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่สายให้คุมโทนกับหน้าจอ แล้วก็ใส่ชุดออกกำลังกายนะคะ ให้ดูเข้ากัน ดูแพงเลยใช่ไหมคะ นี่นะคะ ข้อที่ 7 นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างทนในเรื่องของเหงื่อ ในเรื่องของน้ำนะคะละอองฝนละอองฝุ่นได้หมดเลยนะคะ แล้วก็วัสดุที่ไม่ลอกไม่ดำนะคะ ตัวนี้ทำจาก stainless steel แท้นะคะ แล้วก็ขนาดหน้าปัดเนี่ย 44 มิลสามารถใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมได้ใส่เคสได้ แล้วก็สายนะคะใส่ขนาด 20 มิลนะคะแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนี่นะคะ ก็สวยงามมากๆ ไม่หลวมนะคะ เพราะว่าสายของเขาเนี่ยรัดแน่นมากๆเลยค่ะนะคะ เหตุผลข้อที่ 9 นะคะ นั่นก็คือตั้ง เป้าหมายนะคะ ผ่านนาฬิการุ่นนี้ได้เลย ตั้งเป้าหมายยังไงนะคะ ในแอปพลิเคชันนะคะ ชื่อว่า Fundo Pro ปิ้งนะคะ เราจะสามารถตั้งข้อมูลได้เลยว่าวันนี้เราอยากวิ่งกี่ก้าวเราอยากเดินกี่ก้าวเราอยากวิ่งกี่โลนะคะ บางคนที่ไม่ได้มี การตั้งเป้าหมายในการออกกำลังกายเนี่ยบางทีเราจะไม่รู้ว่าวันนี้เราอยากออกกำลังกายไปเท่าไหร่แต่ข้อที่ 10 นะคะ นั่นก็คือรับสายได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถรับสายได้ โทรเข้าโทรออกได้ ตอบโจทย์มากๆ ลำโพงถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ ชัดสุดๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพกพาไปไหน เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทุกคน น่าซื้อไหมคะ ตอนนี้ถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะ นาฬิการุ่นนี้นะคะ ทางร้านก็จะมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ จากราคา 3,590 บาท ลดเหลือแค่ เท่านี้เองนะคะ เหลือแค่ 20 เรือนสุดท้ายนะคะ ที่เราจะสามารถ ได้สายแบบนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ มีสายโทนเข้ม มีสายโทน earth tone มีสายโทนพาสเทลนะคะ แล้วก็มีสายแบบ elegant ให้เลือกด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบรุ่นนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปตามกันเลยนะคะ